สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัวล้อ CE28 นะครับ ตัวนี้เป็นงาน NK Performance นะครับผม เป็นสี DGM นะขอบ 16 นิ้วกว้าง7 off 35 นะครับที่เราเห็นด้านหน้าจะเป็นงานสติกเกอร์แดงคู่นะครับแล้วก็ขอบด้วยนะครับ อันนี้เราทำการใส่ยางกับ 195 60 16 นะครับทรงก็จะประมาณนี้ รัดด้วยยาง Maxxis นะครับ HP5 นะครับน่าจะ HP5 นะครับสวยเลยนะครับ ตัวล้อจะมีฝากลางให้นะครับ เป็นฝากลาง CNC เลยนะครับเป็นงานอลูอย่างดีนะครับไม่ใช่งานพลาสติกนะครับ ก้านจะเป็นมิติก้าน มียกโลเบตนิดๆนะครับ มียกโลเบตนิดๆสีจะเป็นสีเทากันโคตรเข้มนะครับ DGM นะครับรหัสว่า DGM นะครับ ตรงนี้เราทำการแปะเองนะครับก็แปะทั้งก้าน2ก้านแล้วก็ทำการแปะขอบด้านในนะครับ ตัวนี้มีปั๊มครบทุกจุดนะครับ ปั๊มครบทุกจุดเลยนะครับ สีตัวจริงโคตรเข้มนะครับออกโทนดำได้เลยนะครับ ล้อจะมีมิติตรงนี้นะครับความลึกอยู่ประมาณ1นิ้วนะครับ ประมาณ1นิ้วนิ้วมือนิ้วไม้บรรทัดแล้วกันอะประมาณ1นิ้วไม้บรรทัดนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ขอบด้านนอกอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ พอโดนยางที่เป็น Maxxis เนี่ยยางมันจะโดนอมขอบมันจะมี rim guard ป้องกันขอบอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะค่อนข้างอมเยอะมากนะครับ ยางก็ความสวยขึ้นอยู่กับยางที่เราใส่นะครับอยากให้ยางทรงไหนก็ลองดูนะครับ แต่ถ้าเป็นยาง Bridgestone ทรงจะสวยมากๆแก้มจะตรงสุดๆเลยนะครับ โอเคนะครับในส่วนของราคานะครับตอนนี้อยู่ที่ 19,000 บาทนะครับ ถ้าเซตที่เป็นเห็นด้านหน้านะครับล้อพร้อมยางอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ จบพร้อมของแถมทุกอย่างนะครับ ก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อ NK Performance ตัวนี้นะครับ มีทั้งสีน้ำตาลสีบอลสีเทากันนะครับ 19,000 บาทสอบถามได้เลยนะครับผมที่ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับไม่รวมฝานะฝาบวกอีก 1,000 ฝาเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับ ประมาณนี้กับเบอร์โทรนะครับ 094 540 9999 นครทรัพย์ยางยนต์ครับสวัสดีครับ